สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
ดราม่าร้อนเบียร์วิภานันท์ถูกบอสโจสั่งพักงานปมโพสต์โต้คำตักเตือน เจ้าตัวเปิดใจครั้งแรกหลังลาลงจากเวทีสาวน้อย กำลังกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในวงการหมอลำอยู่ณขณะนี้สำหรับกรณีของเบียร์วิภานันท์นางเอกหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังมีรายงานว่าบอสโจผู้บริหารคณะ ได้มีคำสั่งให้พักงานน้องเบียร์เป็นการชั่วคราวท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักในโลกโซเชียล โดยเหตุการณ์เริ่มต้นจากคลิปการแสดงของน้องเบียร์บนเวที ซึ่งมีการเต้นและแสดงออกอย่างร้อนแรงเกินไป จนถูกผู้ใหญ่บางส่วนตำหนิเรื่องความเหมาะสมของภาพลักษณ์การแสดงบนเวทีหมอลำระดับประเทศ อย่างไรก็ตามต้นเหตุจริงของการพักงานครั้งนี้ ไม่ได้อยู่แค่เรื่องการแสดง แต่เกิดจากโพสต์บนโซเชียลของน้องเบียร์ที่ถูกมองว่าเป็นการตอบโต้ หรือไม่เคารพคำตักเตือนจากผู้บริหาร หลังถูกเรียกเข้าไปพูดคุยเป็นการภายใน จากนั้นไม่นานบอสโจได้ออกคำสั่งชัดเจนให้พักงานเบียร์วิภานันท์โดยมีผลทันที และน้องเบียร์เองก็ได้ประกาศขอลาลงจากเวทีสาวน้อยอย่างเป็นทางการในวันนี้ ท่ามกลางความตกใจของแฟนคลับจำนวนมากที่ยังคงให้กำลังใจน้องไม่ขาดสาย ล่าสุดเบียร์วิภานันท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านช่องทางโซเชียลส่วนตัว เพื่อชี้แจงและเปิดใจถึงเหตุการณ์ทั้งหมด โดยระบุว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่หรือไม่ให้เกียรติผู้บริหาร พร้อมขอโทษทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเธอ ด้านแฟนคลับจำนวนมากต่างแสดงความคิดเห็นหลากหลาย บ้างเห็นใจน้องเบียร์และขอให้โอกาสเธอกลับมาสู่เวทีอีกครั้ง ในขณะที่อีกส่วนหนึ่ง มองว่าควรใช้เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนเรื่องวินัยและความรับผิดชอบในฐานะศิลปิน เราไปฟังน้องเบียร์วิภานันท์ชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันค่ะทุกคน
ก็จะมาขออธิบายในส่วนที่มันเกิดขึ้นนะคะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าผู้ลางคนก็แบบเพิ่นบ่ฮู้เนาะค่ะเพิ่นก็สิบรรยายอิหยังไปหลายนะคะ แต่ว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นหนูก็ไม่ขอเถียงนะหนูก็ขอรับผิดก็แล้วแต่พี่น้องสิมองในมุมจังใดแต่ว่าหนูขอพูดความจริงที่มันแบบความจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะ พี่น้องหนึ่งหนูขอชี้แจงในเรื่องของโพสต์นะคะ ของโพสต์ก็เลยนะคะ <coughs> วันนั้นเป็นวันที่หนูซ้อมเพลงอยู่นะคะ เป็นวันที่ซ้อมเต้นอยู่ เป็นเพลงอีหลาพอดีค่ะ พี่น้องนะคะ น้องซ้อมอยู่ประมาณสองรอบนี่แหละช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ พี่น้องกะน้องซ้อมเสร็จแล้วนะคะ ก็ลงมากินน้ำนะคะ พี่น้องหลังจากที่ลงมากินน้ำปุ๊บเหมือนบอสส่งคลิปเข้ามาในกลุ่มนะคะ แต่ว่าหนูกดเข้าไปดูไม่ได้อะหนูกดเข้าไปดูไม่ได้ หนูก็เลยไม่ได้ตอบเมื่อหนูไม่รู้ว่ามันคือคลิปอะไรแล้วบอสก็ยังไม่มีข้อความอะไรมาสินะเป็นแบบแค่คลิปส่งมาจาก TikTok แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นคลิปอะไรเพราะว่ามันดูไม่ได้ แล้วทีนี้หนูก็เลยแบบหยอกกันกับน้องกระเทยหนูไม่รู้ว่าน้ำที่น้องในถือในแก้วอ่ะเป็นเบียร์หรือว่าเป็นน้ำเขินอย่างก่อนนะน้ำสปอนเซอร์หรือน้ำแก๊กฮวยอะไรสักอย่างหนูไม่รู้ แต่หนูน่ะ ไม่ชอบไม่ชอบกินเบียร์แล้วไม่ชอบกินเบียร์มากๆอะไรหนูก็เลยกลัวเลยน้องเขาแบบเอานี่ยายกินกินกินสิแม่นแล้วหนูก็ผลักออกผลักเบียร์อันนั้นน่ะออก แล้วน้องก็บอกเอ้าเจ้าเคยเฮ็ดจังซี่ยายเออกูก็บ่อยากให้คือกันแหละอีกระเทยลิงประมาณนี้แหม่ feel แบบหยอกกันแล้วหนูก็โพสต์โพสต์ออกไป แล้วหนูก็ขึ้นไปเต้นต่อ ขึ้นไปเต้นต่อ พอเต้นเสร็จปุ๊บอ่ะครูไก่เรียกรวมใช่ไหมเราก็นั่งรวมกันหนูก็มาเปิดปุ๊บ หนูก็เห็นแล้วข้อความบอสบอกว่า ทำแบบนี้ไม่ได้แล้วลูกได้ไม่เหมาะสมแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าคลิปนั้นมันคือคลิปอะไรไปทุกคนอืมมันคือคลิปอย่างหนูก็เลยแบบ ในเมื่อเขาประชุมอยู่เนาะก็ไม่ได้คุยกันอะไรก็ส่งเยี่ยมไปก่อนอืมเพราะว่าหนูบ่ฮู้ว่ามันคือคลิปอย่างแล้วก็บ่ฮู้ว่ามันคือเรื่องอย่างนะคะก็คือ ทั้งสิเล่นโทรศัพท์กับทั้งฟังครูไก่เพราะว่าเพิ่นต้องนัดของมื้อต่อไปแล้วเขาก็ประชุมอยู่ก็เลยนั่งฟังก่อนนะคะพี่น้อง หลังจากประชุมเสร็จแล้วปุ๊บหนูก็กลับบ้านเนาะกลับบ้านหนูก็กินข้าวเพราะว่าซ้อมเต้นมันเมื่อยเนาะค่ะพี่น้องก็ทั้งฮ้อนทั้งหยังก็ฟ้าวกินข้าวแล้วก็อาบน้ำปุ๊บ เหมือนบอสก็แคปข้อความที่หนูโพสต์นั่นแหละลงไปในกลุ่มอีกอะไรเงี้ยแล้วบอสก็บอกว่าขอคุยอะไรเงี้ย อืม บอสก็บอกว่าขอคุยแล้วหนูก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวหนูเข้าไปนะคะหนูอาบน้ำอยู่รอแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะพี่น้อง อืมสักพักหนูหนูเปิดหน้าเฟซมาบอสก็โพสต์แล้ว ว่าหนูไม่เชื่อฟังอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วก็เลยได้เข้าไปคุย แล้วหนูก็อธิบายให้บอสฟังเกี่ยวกับโพสต์โพสต์นั่นแหละค่ะพี่น้องเพื่อก็คือปัญหามันเลยว่าเออคือได้โพสต์จังซี่หนูก็ตอบไปว่าเนี่ยหนูเล่นกันกับแดนเซอร์ อย่างหนึ่งหนูไม่รู้ไงพี่น้องว่าเขาบ่ให้โพสต์หยอกกันหรืออย่างหนูก็บ่ฮู้เนาะว่ามันมีกฎอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันสินะอืมหนูก็เห็นคนอื่นเขาโพสต์หยอกกันหนูก็โพสต์เพราะว่าโพสต์นั้นนะมันเกิดก่อนที่หนูอ่ะจะเห็นจะเห็นคลิปแล้วก็เห็นข้อความบอสไหมคะอืมก็คุยกันไปแล้วหลังบ้านบอสก็สั่งสอนหนูก็น้อมรับนะคะ น้อมรับแล้วก็รับรู้พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วว่าบอสก็ไม่ได้บอกนะว่าให้พักงานนะตอนนั้นทุกคนหนูก็คิดว่าเราคุยกันหลังบ้านเสร็จแล้วก็คือจบอ่ะ ก็คือจบไปแล้วสิแม่พี่น้องสำหรับหนูเนาะหนูก็คิดว่ามันจบแล้วอืม เพราะว่าเราคุยกันแล้วในที่ลับ หลังบ้านก็คือจบแล้วก็คือจบสินะ แต่หนูไม่รู้ไงว่า หลังจากนั้นเนาะทุกคนหนูก็เหมือนแม่แก้มแล้วก็ชวนไปเบิ่งหมอลำแล้วค่ะเออหนูก็ไปเบิ่งหมอลำหนูก็บ่ฮู้มันเกิดหยังขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็คือ สักพักหนึ่ง บอสก็โพสต์อีกอืมโพสต์ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละหนูก็บ่ฮู้มันเกิดหยังขึ้นเพราะว่าหนูก็บ่ได้มาเบิ่งคักเพราะว่าหนูเบิ่งหมอลำอยู่ นะคะสักพักหนึ่งปุ๊บ คุณได้ออกจากกลุ่มหนูได้ออกจากกลุ่มศิลปินแล้วก็กลุ่มครอบครัวศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ก็ สักพักหนึ่งบอสก็บอกว่าให้หนูพักงานใช่ไหมอืม แต่ว่าเพิ่นเอาหนูออกจากกลุ่ม แล้วก็ ยอมรับว่า ไม่ได้ตั้งตัวนะคะพี่น้อง ไม่ได้ตั้งตัวเลยเพราะว่าหนูคิดว่าเราคุยกันหลังบ้านเสร็จก็คือเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเพิ่นก็บ่ได้บอกล่วงหน้าหรือว่าหยังเนาะพี่น้อง แล้วก็น้อมรับผิดแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขเนาะพี่น้องนะคะเพราะว่าที่แรกมันเป็นโชว์มีสิทธิ์เหียนมันเป็นโชว์นะคะพี่น้องเข้าใจว่ามันเป็นโชว์แล้วบัดนี้เพิ่นตัดออกตัดออกปุ๊บมันก็เหลือแค่ให้หนูไปหย่อนร้องร้องเพลงมันแบบทุกคนเหมือนรถแห่เขาไปร้องอ่ะทุกคนหนูก็คิดว่า เออมันก็น่าจะไม่มีอะไรสินะเพราะว่ามือแรกมือแรกที่หนูเล่นบอสเราก็อยู่หน้าหน้ามิกนะคะหนูก็เล่นแบบนั้นเลยแต่ว่าก็หนูก็รอดูแชทหรือว่าดู ว่าบอสจะเข้ามาหลังเวทีว่าเพิ่นสิเตือนบอแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนูก็เลยคิดว่าอ๋อมันคงไม่มีอะไรจังซี่แหมค่ะอืมแต่ว่าทุกงานมันก็ไม่ได้เล่นแบบนั้นทุกวัน นะคะพี่น้องเพราะว่า คืออะไรอย่างก่อนนะมันก็มีมื้อเมื่อยมื้อบ่เมื่อยนะคะพี่น้องนะคะหนูสิไปเต้นเดาสันซุมื้อมันก็บ่ได้นะคะบางวันหนูก็ให้เล่นกับพี่แซมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องนะคะสิ่งที่มันเกิดมาแล้วหนูสิ่งที่มันไม่เหมาะสมหนูก็ขอโทษทางวงแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ดูด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะเปลี่ยนโชว์ใหม่แล้วไหมทุกคนนะคะงานมันเป็นงานสุดท้ายแล้วแล้วก็คือมันวางแล้วก็คือต่อไปก็คือต้องเปลี่ยนโชว์ใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะหนูบ่ฮู้หนูบ่ฮู้ว่าเอ่อคลิปนั้นมันเป็นของคลิปของงานเมื่อก่อนเนาะค่ะพี่น้องงานที่เล่นอยู่ที่พนมไพรแต่ว่าหลังจากนี้เราก็คือได้ใส่โชว์ใหม่แล้วหนูก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เล่นแล้วใช่ไหมคะพี่น้องนะคะแล้วก็ในเรื่องของชุดที่ทุกคนติงมาก็คือชุดน่ะมันเป็นชุดเพลงมิสซิเหียนค่ะพี่น้องหนูตัดมาเพื่อที่จะใส่กับมิสซิเหียนเพราะว่ามิสซิเหียนมันบ่ได้มีมาฮอนมาเดามาหยังไหมคะพี่น้องมันก็มีท่าทางสีซื่อมิสซิเหียนอ่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นโชว์เนาะแต่ว่าทุกคนอาจจะเห็นมิสซิเหียนที่หนูลงกทมเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาตัดโชว์ออกแล้วนะคะพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้ชุดนั้นมันบ่มีค่ะพี่น้องชุดที่ใส่ร้องหมอลำจริงๆน่ะหนูไม่มีแล้วทีนี้อันคนให้ออกไปยื่นกับโชว์อีกหาเพลงเนาะค่ะพี่น้องแล้วคนอื่นเขาใส่ชุดนักร้องหนูก็เลยคุยกับแม่ว่าคุยกับแม่แกว่าแม่หนูบ่มีชุดที่เฮ็ดจังใดแม่ก็เลยว่าซั้นเฮาก็ใส่จังซี่ล่ะขึ้นไปเพราะว่าเฮาบ่มีชุดมันเตรียมอะไรไม่ได้เพราะว่าชุดน่ะหนูก็แจกน้องๆไปหมดแล้วส่วนชุดหมอลำหนูก็ไม่มีแล้วสิแม่ชุดร้องเพลงที่มันเป็นชุดเพลงหมอลำแม่ค่ะหนูมีแต่ชุดเพลงแนววาไรตี้กับเพลงแบบประมาณที่พี่น้องเห็นนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะกับชุดเซเลอร์มูนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะพี่น้องที่หนูมีสองชุดนี่เด้มันมีอยู่สองชุดหนูก็เลยบ่ฮู้หนูก็เลยใส่ชุดนั้นล่ะขึ้นไปก่อนทุกคนอาจจะหนูน้อมรับค่ะพี่น้องว่าชุดน่ะมันบ่เหมาะสมกับเพลงอีหลีแต่ว่ามันหาบ่ทันหนูก็เลยใส่ขึ้นก่อนจังซี่นะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าเราก็รอตัดสั่งใหม่อยู่จังซี่นะอันนี้วันนี้พอพอโพสต์มันออกไปแล้วนะคะพี่น้องมันมีเรื่องของความรู้สึกมันเข้ามาแบบนี้หนูบ่ฮู้ว่าการที่เราคุยหลังบ้านแล้วมันจะเกิดขึ้นแบบนี้นะพี่น้องขึ้นมาแบบขึ้นมาอีกเพราะว่าเราคุยแล้วสำหรับหนูหนูคุยแล้วหนูก็คือจบจังซี่ไหมคะพี่น้องคือคุยกันแล้วพร้อมปรับปรุงแล้วก็ทำงานต่อไม่มีอะไรจังซี่นะคะพี่น้องนะคะแต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีของความรู้สึกนึงก็เลยโอเคงั้นเราก็ไปลาเถอะจังซี่นะที่แรกนั้นไอ้บาสเราก็แบบคิดหน่อยคิดใหญ่เด้อค่ะหนูก็เลยบอกแล้วว่าอ้ายอ้ายก็ทำงานของอ้ายปกตินั่นล่ะอืมหนูน่ะจะไปงานด้วยหนูจะไปถ่ายคลิปอืมหนูก็บอกแกอย่างนี้แกก็โอเคเดี๋ยวอ้ายสิเฮ็ดงานเด้อหนูถ่ายคลิปไปได้บ่เป็นหยังเนาะเฮาเริ่มใหม่จังซี้พอเช้าของอีกวันพอเช้าปุ๊บอาจารย์อำนวยทักทักแชทมาว่าเออเพิ่นขอยึดช่องเด้อจังซี้ก็โอเคค่ะก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรก็ก็เลยบอกไอ้พัดว่าไอ้หนูบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วเด้อก็คือเพิ่นยึดช่องแล้วอ้ายสิเอาจั่งใดจังซี้นะอืมก็คุยกันปรึกษากันกับพี่น้องกันว่าเออเนี่ยในเมื่อเรื่องมันออกไปแล้วจังซี้เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ด่าหนูหลายก็น้อมรับค่ะทุกคนว่ามันไม่เหมาะสมแล้วก็มันอาจจะเป็นความผิดของหนูส่วนหนึ่งอีหลีนั่นแหละค่ะพี่น้องหนูก็เลยโอเคเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าถ้ารู้สึกผิดก็ ถ้าหนูเกิดมาอย่างนั้นตอนที่คุยกันแกบอกว่า ถ้าหนูคิดว่าหนูถูกอะไรเงี้ยก็ให้หนูเก็บของกลับบ้าน หนูก็เลย หนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูถูกนะทุกคนหนูรู้สึกผิดจริงๆแต่ว่าหนูก็อยากให้มันจบด้วยดี ก็เลยเอาขันห้าแล้วก็เอาอันนี้ไปแต่ว่าแกไม่ลงมา แกไม่ลงมาแบบ แกตื่นแล้วนะทุกคนแต่ว่าแกไม่ลงมาหนูก็ทักหาแกแต่แกก็ไม่ตอบไม่อะไรหนูก็เลยโอเคไหนๆหนูก็มาแล้วนะคะแต่ตอนนี้มันแบบบอกไอ้บัตรว่าจังได๋เฮาก็มาแล้วไอ้เพิ่นคือสิเบิ่งกล้องวงจรอยู่ดอก หนูก็เลยเอาขันห้าแล้วก็เอากระเช้านะคะไหว้หน้าประตูเลยค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วก็บอกกล่าวไปเพราะว่ากล้องวงจรปิดแกมันได้ยินเสียงอยู่แล้วหนูก็เลยบอก ก็เลยให้บัตรบอกแล้วก็เฮาได้มาแล้วล่ะไอ้ดีกว่าเฮามาวางซื่อๆนะคะ เพราะว่าจังได๋เราก็บ่มาพ้อเฮาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยวางไว้นั้น แต่ก็เลยทักแชทไปหาแกแล้วก็พูดทุกอย่างที่ควรพูดไปนะคะ พี่น้อง แล้วก็ขอแกลาลงนะคะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดงานต่อหนูคือสิทำใจลำบากทุกคนมันอาจจะไม่เต็มที่เหมือนเดิมนะคะ อืมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ได้ลาลงที่เรียบร้อยแล้วหนูเอาไปให้เพิ่นแล้วบ่รู้ว่าเพิ่นจะรับหรือบ่รับ อันนี้หนูไม่รู้นะคะ แต่ว่าหนูไปด้วยความตั้งใจจริง ๆ นะคะ ไปนั่งถ่าเพิ่นเกือบสองชั่วโมงนะคะ ทุกคนในนั้นก็เต็มที่แล้วล่ะที่จะเอิ้นเพิ่นให้แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะ เข้าใจทุกคนว่าทุกคนพอเกิดเรื่องแล้วเพิ่นก็อาจจะบ่กล้าเข้าใกล้หนูนะคะอืมก็ถือว่าไม่เป็นไรกับทุกคนแล้วก็เดินหน้าต่อหนูเองก็พูดในส่วนที่ควรพูดนะคะ ว่าขอย้ำจริงๆว่าโพสต์นั้นน่ะหนูแกล้งกันกับน้องแดนเซอร์จริงๆถ้าทุกคนไล่ดูหรือว่าไล่อะไรจริงๆนะคะ มันจะมีโพสต์ที่สองอยู่เหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรหนูไม่รู้เนาะว่า เขาบ่ให้โพสต์แบบหยอกกันหรือหยังหนูก็บ่รู้เพราะว่าส่วนตัวหนูเองหนูไม่ได้คิดว่าหนูน่ะเป็นศิลปินหนูก็คิดว่าหนูเป็นแดนเซอร์คนหนึ่งที่เห็นเขาโพสต์หยอกกันหนูก็อยากโพสต์เหมือนเขาแต่ว่าหนูอะไม่ได้เป็นเพื่อนกับทุกคนในวงไงทุกคนมันก็แบบบ่ได้แท็กบ่ได้หยังเพราะว่าคือว่าหยังผู้ลางคนก็รับหมู่บ่ได้นะเขาเจ้าหมู่เต็มหนูก็หมู่เต็มจั่งซี้นะก็รับไม่ได้ก็เลยแบบเออไม่ได้แท็กเขาอะไรเงี้ยก็หยอกกันปกติ แต่หนูบ่คิดว่าเพิ่นจะเอามาโยง แล้วก็ให้มันเกิดเรื่องเป็นแบบนี้นะคะหนูก็บ่รู้มันก็อาจสิความผิดของหนูแหละที่หนูแบบสิว่าไตร่ตรองก็บ่แม่นแหมค่ะพี่น้องก็คือมันบ่ได้คิดบ่ถึงนั่นล่ะ อืม ก็นะคะ พี่น้องสำหรับผู้ใดที่บ่เข้าใจหรือว่าจะด่าก็เต็มที่ได้เลยค่ะ หนูก็น้อมรับเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง ไม่ขอไม่ขอไม่ก็ข้อแก้ไขให้ตัวเองใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าหนูขอมีศักดิ์ศรีในตัวเอง แค่นี้แหละทุกคนนะคะ ได้อธิบายในส่วนที่ตัวเองอยากพูดนะคะ แล้วก็ สิ่งที่บ่กล้าเผชิญก็คืออีหล่าอืม เพราะว่าเราจับมือน้องมาเนาะทุกคนเราก็คิดว่าเออจับไปถึงไหนก็ ที่เรียกว่าจะอยู่ให้จบถึงฤดูกาลนะคะ เพราะว่าหนูน่ะว่าจะอยากพัฒนาตัวเองไปในทางอื่นสินะคะพี่น้องในทางนี้มันอาจจะพอแล้วจังซี่นะอาจจะไปหาเต้นหรือว่าอาจจะไปทำงานประจำอะไรจังซี่นะแต่บ่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นก่อนนะคะ พี่น้อง ก็ทักไปหาอีหล่านะคะ พี่น้องก็เทิงทักเทิงไห้เพราะว่าเฮาน่ะบ่กล้าไปพ้อน้องแล้วก็บอกน้องต่อหน้าเฮาย้านแบบย้านน้องไห้นำอืมแต่ก็เจ้าของไห้อยู่แล้วล่ะคันพ้อน้องแต่ว่าย้านน้องอะไห้นำก็เลยทักไปหาน้องนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็ห่วงใยนะคะ พี่น้องสำหรับผู้ใดที่ด่าหรือว่าหยังหนูก็ขออนุญาตน้อมรับพี่น้องน้อมน้อมรับอีหลีค่ะนะคะ รู้สึกผิดแล้วก็ขอโทษในส่วนที่มันเกิดขึ้น ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจนะคะ พี่น้อง แต่ว่าหนูก็ขอย้ำว่าโพสต์นั้นไม่ได้เกี่ยวกับบอสจริงๆนะคะ หนูฮู้ว่าบอสบ่เชื่อค่ะ พี่น้อง แต่ว่าวันที่ประชุมหนูก็ไม่ได้แถ แต่ว่าวันที่เราคุยกันหลังบ้านหนูก็ไม่ได้แถหรือว่าไม่ได้พูดอะไรหนูก็พูดแต่อธิบายว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าถ้าบอสบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังค่ะ พี่น้องนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามนะคะ พี่น้องช่องนี้อาจจะบ่มีหยังหลายนะคะ เพราะว่าชีวิตที่มันเคยติดคอนเทนต์มาแล้ว หลังจากนี้ไปอาจจะไม่มีชีวิตติดคอนเทนต์หรืออะไรนะคะ พี่น้องอาจจะใช้ชีวิตปกติของหนู อาจจะเคยปากร้ายหรือต่อไปนี้ไม่มีแล้วนะทุกคนเพราะว่าหนูน่ะก็สิบ่มีไผสนิทแล้วเด้เพราะว่าเราก็อยู่ในส่วนของเราแล้วนะคะ อยู่คนละส่วนนะคะ พี่น้องอืมอาจจะตลกอย่างถ้าหนูกลับมาสดใสได้อะทุกคนอาจจะได้ดูคลิปดูอะไรปกตินะคะ แต่ว่าหนูยอมรับเลยว่าหนูยังกลัวอยู่ ไม่กล้า ไม่กล้า ทุกคนอาจจะแบบเออไปขึ้นวงนั้นไหมไปขึ้นวงนี้หนูขออนุญาตนะพี่น้องหนูยังไม่กล้าขึ้นวงไหนหนูกลัวหนูกลัวจริงๆหนูย้านหนูย้านอีหลีค่ะพี่น้องนะคะหนูบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นจั่งใดแล้วหนูอาจจะฮู้หน้าบ่ฮู้ใจคือจั่งใดหนูก็บ่ฮู้หนูบ่กล้านะคะ พูดคำเดียว นั่นแหละพี่น้องนะคะ หนูก็พูดในส่วนที่ควรพูดแล้วหลังจากนี้ก็ หนูคิดว่าหนูต้องเดินหน้าต่อแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เราอยู่แค่นี้ไม่ได้ เราต้องเดินหน้าต่อ เราต้องมีครอบครัวแล้วก็มีคนที่ต้องดูแลนะคะ พี่น้อง หนูย้านย้านแม่หนูฮู้อยู่ <laughs> ย้านเลาเครียดแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าตอนที่หนูจะมาอยู่หมอลำอะแกบอกหนูว่าอย่ามาอยู่เลยคันแม่นว่าอยู่หมอลำมันคือจั่งเอาชีวิตไปแขวนไว้เทิงเส้นด้ายนี่ล่ะลูกจั่งซี้แหมอืมแต่หนูว่าเส้นด้ายนั้นมันอาจจะมีหลายเส้นก็ได้มันอาจจะไม่ได้ขาดง่ายจั่งซี้นะพี่น้อง ยังไงก็เดี๋ยวบอกไปแล้วนะคะ พี่น้องอาจจะบ่มีหยังแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนหนูก็จะพยายามกลับมาเป็นตัวเองแล้วก็สดใสเหมือนเดิมให้ได้มากที่สุดนะคะ พี่น้องไว้เจอกันใหม่นะทุกคน ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีจังหวะแต่ว่า ถ้าหนูไม่หายกลัวหนูก็ไม่กล้าทำอะไรนะหนูกลัวจริงๆ ขอบคุณกำลังใจนะทุกคนไปแล้วนะ
ดราม่าครั้งนี้คงยังไม่จบง่ายๆ เพราะทั้งฝั่งผู้บริหารและน้องเบียร์วิภานันท์ต่างก็อยู่ในช่วงของการทบทวนและปรับตัว ท่ามกลางเสียงจากแฟนคลับที่ยังคงส่งแรงใจอย่างล้นหลาม แม้จะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้น แต่หลายคนก็หวังว่าเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงด้วยความเข้าใจและการให้อภัย เพราะในท้ายที่สุด ไม่ว่าฝ่ายใดจะถูกหรือผิด ทุกคนต่างก็มีหัวใจรักในศิลปะหมอลำเหมือนกัน แฟนๆ ต่างภาวนาให้เบียร์วิภานันท์ได้กลับมายืนบนเวทีอีกครั้ง ในวันที่เธอพร้อม และให้บอสโจเปิดใจรับนางเอกสาวกลับมา สร้างสีสันให้กับคณะสาวน้อยอีกครั้ง จะเป็นไปได้หรือไม่ก็คงต้องบอกว่า เรื่องนี้ต้องใช้เวลาและอยู่ในดุลพินิจของผู้บริหาร รอติดตามกันต่อไปในอนาคตค่ะทุกคน